น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ ถึงตอนดับไฟมีอะไรเราก็เริ่มฟอย
ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดเข้ามาอีกหน่อย น้ำมันมีน้อยมืดหน่อยก็ทนเอานิด
น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
ถึงตอนดับไฟมีอะไรเราก็เริ่มฟอย
ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดเข้ามาอีกหน่อย
น้ำมันมีน้อยมืดหน่อยก็ทนเอานิด
น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
ตอนดับไฟ อะไรเราก็เริ่มไฟ ใกล้เข้ามาอีกนิด
ชิดเข้ามาอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยมืดหน่อยก็ทนเอานิด
ช่วยกันประหยัดไฟนะครับ
ไฟถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดเถอะนะคะ
ค่ะเพื่อนๆพนักงานคะเชิญชวนพวกเรานะคะนี่เป็นบ้าน NECTEC ของเราซึ่งเราอยู่ในบ้านหลังนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันประหยัดไฟเหมือนกับเราที่บ้านเรานะคะ
ขอความร่วมมือทุกคนช่วยกันลดใช้พลังงานนะคะ